สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยนะครับ ต้องบอกว่าโควิด -19 ระลอกนี้นะครับนะไม่ทราบว่าเป็นระลอกที่เท่าไหร่แล้วนะอาจจะเป็นระลอกที่ 3 หรือ 4 นะไม่แน่ใจนะครับคือนับไม่ถูกแล้วครับว่าระลอกไหนนะ แต่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุนะเกิดมาจากเรื่องอบายมุขนะครับปากทางแห่งความเสื่อมนะหลายเรื่องหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บ่อนการพนันนะครับวันนี้ก็มาถึงเรื่องของอบายมุขนะทางด้านสถานบันเทิงนะสุราและนารีนะครับ ก็ทำให้ เกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่และส่งผลต่อเศรษฐกิจครั้งนี้ดูแล้วนี่หนักหนาสาหัสนะครับกว่าระลอกที่ 1 2 3 ที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้ผมจึงมาชวนคุยว่าธุรกิจสายป่านสั้นเนี่ย นะครับมีโอกาสนะครับนะก็จะล้มหายตายจากไปได้นะครับนะคำว่าธุรกิจสายป่านสั้นเนี่ยก็คือธุรกิจSME นั่นเอง นะธุรกิจที่มีเถ้าแก่มีเจ้าของนะหรือว่าจะเป็นร้านค้าขายของนะเล็กๆนะไม่จำเป็นต้องใหญ่ นะมีลูกจ้าง5คน10คนนะครับลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าธุรกิจสายป่านสั้นนะครับถ้าเป็นลักษณะ ไม่ใช่ไปกู้เงินมาลงทุนนะใช้เงินเจ้าของเองเนี่ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองเจ้าของแหละว่าเจ้าของจะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อหรือจะหยุด นะบางคนก็จะยังพอไปได้กำไรน้อยแต่ยังไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจ SME ที่ไปกู้ยืมเงินมาเนี่ยนะหมายถึงว่ามี leverage นะการใช้เงินกู้มากกว่าเงินส่วนตัว แล้วก็เจอภาวะที่รายได้หดหายและยังต้องคืนหนี้จ่ายหนี้เนี่ย ก็จะบางท่านก็ตัดสินใจปิดไปเลยนะจากชั่วคราวก็ปิดถาวรไปเลย คือเรื่องราวเนี่ยนะครับนะมันก็ขึ้นอยู่ว่า ระลอกที่1นะคนก็คาดหวังว่าระลอกที่2ก็ ไม่น่าจะมีหรือไม่น่าจะมาเร็ว นะตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปี 63 นะครับนะคนก็คาดหวังช่วงปีใหม่นะ SME ก็จะทำค้าขาย ธุรกิจต่างๆอย่างเช่นภัตตาคารที่พักโรงแรมร้านค้า ร้านอาหารเนี่ยนะก็จะได้ทำเงินนั่นเองนะในช่วงปลายปี 63 ต้นปี 64 นะครับก็ พลาดหวังไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็อาจจะยังยืดต่อไปอีกนะครับ มาถึงรอบที่2ก็คือช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายท่านก็คิดว่ารอบนี้นะครับนะจะตุนเสบียงแล้วล่ะนะจะมีรายได้มาตุนเสบียงเพื่อจะไปจ่ายคืนหนี้สินที่ไปกู้ยืมมานะพวกบรรดา SME นะครับ ก็ปรากฏว่าเจอการระบาดระลอกใหม่ก็ผิดหวังอีกนะครับเป็นรอบที่2ก็ไม่ทราบว่าหลายท่านที่ถอดใจแล้วหรือยังนะครับ SME แต่ถ้าบอกว่าถ้าเกิดสายป่านสั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะครับเหมือนกับที่ทางสหรัฐ ทางตะวันตกนะที่มีร้านค้าภัตตาคารร้านอาหารเนี่ย ที่เปิดตัวมาหลายสิบปีนะครับแล้วก็ถูกล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์นะหรือว่าถูกผลกระทบจากโควิด -19 ในปีที่แล้วหลายรอบนะจนหลายที่เขาปิดกิจการไปถาวรเลยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าสายป่านยาวเนี่ยนะพวกองค์กรขนาดใหญ่นะครับแล้ว จะไม่ถูกผลกระทบนะครับนะสายป่านยาวเนี่ยนะแม้ยังไปต่อได้เนี่ยนะแต่ก็อาจจะไปอย่างขาดทุนก็มี นะคือหลายที่เนี่ยนะต้องบอกว่าต้องไปอย่างขาดทุนก็มีแต่เนี่ยเขาสายป่านยาว เขาก็จะมีเครดิตสินเชื่อที่ดีนะครับอาจจะมีความสามารถในการพักนะลดหย่อนการชำระหนี้อะไรประมาณนี้นะครับหรือ การปรับโครงสร้างหนี้ก็แล้วแต่นะทำให้เขาสามารถไปได้ไกลกว่า นะหมายถึงว่าเขาคาดว่าจากปีที่แล้วนะมาปี 64 จะฟื้นนะแต่ก็มาเจอผลกระทบนะจากระลอกใหม่ นะครับของโควิด -19 แต่สายป่านยาวไงครับนะก็ยังลากต่อไปได้ยกตัวอย่างเช่นนะในช่วงที่โควิด ระบาดเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสไปทำธุระข้างนอกหลายหลายที่ก็จะเห็นว่าพวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นพวก รถไฟฟ้านะรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างเงี้ยนะโหเดี๋ยวนี้คนนั่งนี่หายไป เหลือไม่ถึงครึ่งนะ คือผมนั่งแล้วนี่ค่อนข้างโล่งนะ ธรรมดาเราขึ้นไปในรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินมันค่อนข้างแน่นใช่ไหมนี่ขึ้นไปนี่โล่งนะฮะ ก็กำลังนึกเลยนะว่าถ้าเรานึกถึงว่าเขาทำการศึกษา feasibility study นะศึกษาผลความเป็นไปได้ของโครงการน่ะที่จะทำกำไรเนี่ยแปลว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่ามันไม่ feasible นะคือมันดูผลตอบแทนไม่น่าจะ คุ้มทุนนะก็แปลว่า พวกที่ใช้สัมปทานยาวๆ10 20 30 ปีเนี่ยนะเขาก็คงคาดการณ์ว่าจะเจอปัญหาเหล่านี้นะแต่ก็ทำให้รายได้เนี่ยไม่น่าจะได้ตามเป้า หรือจะบอกว่าพวกแม้แต่องค์กรใหญ่ๆสายป่านยาวเนี่ยนะก็อาจจะยังไปต่อได้แต่ไปยังขาดทุนนะเขาก็ต้องไป เพียงแต่ว่าสายป่านสั้นเนี่ยมันจะไปก่อนล้มหายตายจากไปอย่างถาวรก่อน เพราะฉะนั้นการจะฝ่าวิกฤตรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมี2มุมมองนะถ้าเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น SME หรือรายใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ขององค์กร เพราะว่ามันไม่มีใครหรอกครับนะที่เขาจะเก่ง นะไปกว่าตัวผู้ที่ประกอบ กิจการนะของสาขานั้นนะเรานึกถึง พวกการเงินการธนาคารใช่ไหมสายอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมไฟฟ้านะการนำเข้าส่งออกเนี่ยนะ หรือการบริการท่องเที่ยวเนี่ยคือแต่ละสาขาเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะในสาขาของเขาอันนี้หมายถึงวิสัยทัศน์นะของการประกอบธุรกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่า ต้องมีวิสัยทัศน์มองว่า SME ของแต่ละที่นะองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยมันจะเป็น คำตอบของโลกอนาคตหรือเปล่า โลกที่มีการ disruption โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะซึ่งไม่มีใครตอบได้นะความเชี่ยวชาญของแต่ละสาขาเองเนี่ย นะจะเป็นผู้มองออกนะครับว่า ธุรกิจที่ดำเนินอยู่เนี่ยมันเป็นคำตอบนะของโลกอนาคตหรือเปล่า นะครับถ้ามันใช่ มันก็ไปอยู่ที่ตัวแปรที่2นั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างการลงทุนนะครับว่าจะใช้สินเชื่อเครดิต นะหรือว่าใช้เงินทุนส่วนตัวอย่างเงี้ย นะแล้วจะยืดไปต่อไหมนะเพราะฉะนั้นมันต้องมี2องค์ประกอบนึกภาพไหมองค์ประกอบเขาเรียกว่าส่วนตัวก็คือธุรกิจประเภทนั้นๆน่ะจะไปต่อได้หรือเปล่าส่วนองค์ประกอบที่2ก็คือการใช้สินเชื่อเครดิตนะครับนะซึ่งต้องการการผ่อนชำระหนี้การพักหนี้สินอย่างเงี้ยนะครับแล้วทาง ธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น2ส่วนนี้ต้องประกอบกันแล้วต้องแมทกันด้วยนะ แมทพอดีกันด้วยนะถ้าไม่แมทพอดีกันเช่น ผู้ประกอบการเนี่ยถึงแม้เชี่ยวชาญนะในธุรกิจของตัวเองแต่ขาดวิสัยทัศน์คือมองไม่ออกว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็น SME เนี่ยซึ่งสายป่านสั้น นะหรือว่าขนาดใหญ่ที่สายป่านยาวเนี่ยแต่มองไม่ออกว่าธุรกิจตัวเองเป็นคำตอบของอนาคตหรือเปล่า นะครับก็บางคนก็ไปกู้เงินนะไปเอาเครดิตมาเพื่อยืดยืดยืดแต่ มันไม่คำตอบของอนาคตก็จะเจ็บหนัก กับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า นะครับอาจจะเป็นคำตอบของอนาคตมีไอเดียนะแต่ว่าไม่สามารถไป มีโครงสร้างการบริหารการเงินน่ะที่เป็นไปได้ นะที่เราบอกว่าที่ feasible ที่เป็นไปได้ นะเพราะว่าจะสายป่านสั้นแล้วก็ทางธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงิน นะรวมรัฐบาลเนี่ยนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะหรือว่าไม่มี การสนับสนุนนะที่เพียงพออย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นเหตุนะครับนะให้ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการจะฝ่าวิกฤตนี้นะครับยังไงผมก็ยังมองว่า ถ้าใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือว่า เราต้องรู้ว่าการลงทุนการบริหารทรัพย์สินต่างๆเนี่ยนะครับมัน ต้องประกอบด้วย2ส่วนนะส่วนที่มองความเป็นไปได้นะของอนาคตที่จะเป็นไปกับส่วนของการบริหารจัดการนะการใช้การเงินและหนี้สินเนี่ยในระดับที่เหมาะสมนะ ซึ่งแน่นอนนะครับส่วนแรกความสามารถขององค์กรธุรกิจเนี่ยก็ไม่มีใครนะที่จะมีวิสัยทัศน์เก่งเกินกว่าคนที่ทำธุรกิจนั่นแหละเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยต้องบอกว่าใน10ปีข้างหน้าเนี่ยมันโอกาสที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสูงนะเพราะฉะนั้นใครยังเป็น โครงสร้างเป็นรถยนต์ใช้น้ำมันอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ไม่น่าจะตอบโจทย์นะ หรือว่าโครงสร้างทางการเงินอย่างเงี้ยนะก็ใครมองเห็นภาพใหญ่ไหม Big Picture มหภาคเนี่ย ถึงปัญหาทางการเงินที่อาจจะกำลังมานะครับในเรื่องของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ยที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินมาเนี่ย อาจจะกำลังเจอปัญหาในไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเพราะฉะนั้น คนที่จะลงทุนทางโครงสร้างการเงินเนี่ยก็ต้องมองให้เห็นภาพนะครับว่าเราจะกู้มานะแล้วทิศทางของตลาดการเงินจะเป็นอย่างไรนะต่อไปในทศวรรษนี้นะครับเราควรจะกู้หรือไม่ควรจะกู้นะถ้าจะกู้นี่ต้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะที่จะสามารถบริหารจัดการได้นะภายใต้การเปลี่ยนแปลงแห่งทศวรรษที่เรียกว่า Great Reset นะการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะครับซึ่งตรงจุดนี้แหละครับต้องบอกว่ามันเป็นวิสัยทัศน์นะครับของ ผู้นำองค์กรธุรกิจนะไม่ว่าเป็น SME ซึ่งสายป่านสั้นนะกับองค์กรขนาดใหญ่ซึ่งสายป่านยาวนะเพราะนั้นต้องเป็นความผสมผสานระหว่างวิสัยทัศน์มุมมองในอนาคตนะก็ มองเห็นภาพใหญ่ Big Picture นะความโครงสร้างเศรษฐกิจและการเงินในขณะนี้นะครับนะว่ามันจะเกิด Great Reset นะเรื่องหนี้สินอะไรอย่างไรหรือไม่นะซึ่งสิ่งนี้ครับ ซึ่งผมเรียกว่าเป็นมุมมองนะบูรณาการนะซึ่งผมพูดเล่าสู่กันฟังมาหลายครั้งแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่านะการจะฝ่าวิกฤตพวกนี้ไปได้ต้องใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่าองค์กรขนาดใหญ่นะรวมถึงประชาชนคนทั่วไปนะครับซึ่งเป็นปัจเจกบุคคลนะเพราะฉะนั้นจึงเอาประเด็นนี้มาพูดให้ฟังกันนะครับว่าท่ามกลางที่เกิดโควิด -19 วิกฤตระลอกนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องยากลำบากจริงๆต้องใช้สติปัญญาที่ละเอียดสุขุมลุ่มลึกจริงๆและวิสัยทัศน์ทั้งสองด้านนะครับทั้งมุมมองธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เรื่องของโครงสร้างทางการเงินนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่องติดตามในช่อง YouTube Channel จันเสนนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ